ประธานเปิดหน่วย
ปกเกล้าปกกระหม่อม และความจงรักภักดีอย่างพร้อมเพรียงกันณที่นี้ ข้าพุทธเหนื่อย ดุจสายฝนสถิตในดวงหฤทัยของพวกอยู่ในหลักธรรมและทรง เพื่อประโยชน์สุขแห่งประชาชนชาวไทยอย่างแท้จริง และเนื่องในวโรกาส วันคล้ายวันพระราชสมภพที่เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ 5 ธันวาคมศกนี้ ข้าพุทธเจ้าพร้อมด้วยประสบนิกรที่ได้มาชุมนุมกันณที่นี้
สามกรมทหารราบที่13ครับ
ต้องบล็อกไว้เลย
ทัพบกลุกขึ้นยืนครับ
ขอเชิญค่ะ
ประพฤติปฏิบัติตน เป็นพลเมืองที่แผ่นดิน
เรียนเชิญท่าน ผู้บัญชาการไทยครับ
โดยมีสุโขทัยเป็นปฐมราชธานีบุรุษของเราหลายชั่วอายุคน และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เป็นวันชาติไทยมรดกอันล้ำค่า และเป็นที่สุจริต ขยันหมั่นเพียร
มณฑลทหารบกที่ 24 ในนามของตำรวจ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นและ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของไทยสุดท้ายนี้ขอให้สมหวังในสิ่งอันพึงปรารถนาดี
ความประสงค์ ของเรา
ลุกขึ้นยืนครับ
ท่านประธานกล่าว ขบวนกองทหารเกียรติยศค่ะ พปรแล้วก็ธงสกนะคะตลอดการสวนสนามนะคะ
ในหลวงและทรง
ขบวนที่2เป็นขบวนริ้วธงนะคะประกอบด้วยขบวนริ้วธงชาติไทยขบวนริ้วธงพปรขบวนริ้วธงสกและขบวนริ้วธง ทั้งหมด5ขบวนนะคะ
ครับโดยเฉพาะขบวนธงชาติของ ในหลวงและธงของเราครับ นำมาด้วยผู้บังคับ
ขบวนที่กำลัง
คิวจัดจากนักศึกษาวิชาทหาร จำนวน36นายจากโรงเรียนบ้านหมากแข้ง ครับโรงเรียนประสานศิลปาคารนะครับว่าที่ร้อยตรีสมประสงค์วงอุบลครับผู้อำนวยการโรงเรียนประสานศิลปาคาร พันที่1อาจารย์มาโนชโอเบีย
โรงเรียนตอนไทยรัฐวิทยาครับว่าที่ร้อยตรีบรรจงดีแก้ว
กองพันที่2ตามมาด้วยกองพันที่2กองร้อยที่2อาจารย์ดำรงณคำเวียน ธงกองพันจัดจากนักศึกษาวิชาทหาร ตามมาด้วยกองพันที่3ผู้บังคับกองพันได้แก่อาจารย์วัชพงษ์เพชรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี พันได้แก่อาจารย์สมมาตรเป้าปาเตียนจาก กองร้อยที่จัดจากนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่5จากสถาบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
เห็นความเข้มแข็งและอ่อนโยนไปพร้อมๆกันขบวนกองร้อยนักศึกษาวิชาทหารหญิงค่ะ ขอโบกธงต้อนรับด้วยค่ะ
นักศึกษาทหารบนธงที่สี่
สำหรับนักศึกษาวิชาทหาร
เรียนเชิญทุกท่านโบกธงนะคะเมื่อเป็นว่าขบวนต่างๆนะคะจะอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะและอัญเชิญพานพุ่มเงินพุ่มทองและป้ายหน่วยงานรวมถึงป้ายเชิญชวนปลูกไทยรักชาตินะคะอยู่ในริ้วขบวนเฉลิมพระเกียรติซึ่งเป็นขบวนที่4ค่ะ
กองฐานทัพทหารบกทหารอากาศตำรวจ
อุดรธานีในพิธีวันชาติไทยเทิดพระเกียรติ
สวนสนามนะครับ
ค่ะแล้วก็
แล้วก็
ร่วมด้วยค่ะ
ตรีวัฒน์วันครับ
และท่านปลัดจังหวัดค่ะนายประโมทธัญพืชคนที่อยู่ข้างหน้าเรานะคะเดินหน้า ประเทศไทยนะคะ เกิดเป็นไทยรักชาติไทยนะคะตายนะคะต้อนรับกับขบวน
อยู่อย่างจงรัก ตาย
ลูกนักเรียนนะครับ
มั่นคงอยู่ที่พวกเรามั่งคั่งก็อยู่ที่พวกเรา
สามัคคีคือพลัง
สามัคคีคือ
โรงเรียนเก่าแก่นะคะ
ท่านผู้บังคับศูนย์การเปิดพระกิจ
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 20 ครับโดยท่านผู้อำนวยการสมเจตศรีสมจักรครับ